นักเรียนครับจบบทแล้วนะมีใครมีข้อสงสัยใดจะถามไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณนัดสอบนะพร้อมไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็หัวหน้าห้องเชิญได้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
แฮล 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 ฮะ อยู่นี่สิ เป็นอะไรเหรอทำไมดูเหม่อ
ทำไงดีอะมุกอาทิตย์หน้าสอบแล้วอะเรากลัวสอบไม่ผ่าน
งั้นเราไปอ่านหนังสือกันไหม
อืมก็ดีนะ
ไปตอนนี้หอสมุดน่าจะยังเปิดอยู่นะ
งั้นไปกันเลย มุก เราอ่านแล้วนะแต่มันไม่เข้าหัวเลยอะทำยังไงดีอะ
งั้นเราไปบนกันไหมเห็นเขาว่าศาลพี่น้องหลังโรงเรียนเราอะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
บนเหรอ
อืม
ก็ดีนะไม่ได้เสียหายอะไร
นี้หนูนำน้ำแดงหนึ่งลังมาถวาย ขอให้หนูสอบได้ที่หนึ่งของห้องด้วยเถิดสาธุ
ท่านเจ้าขาหนูอยากมีแฟนค่ะ ขอให้ท่านเจ้าขาโปรดส่งใครสักคนมาให้หนูทีนะคะ ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ใครก็หล่อก็พอ หนูจะนำน้ำแดงมาถวาย10 ลังไปเลยค่ะ
เฮ้ย10 ลังโคตรจะเบื่อน้ำแดงเลย พี่ว่านะพอเรียกว่าขออะก็อาจจะยังนะ น้องว่าไหม มีแต่คนเอาน้ำแดงมาถวายเนี่ยเราจะเป็นเบาหวานกันไหม
น้องก็ไม่รู้สิคะ หิวข้าวมากเลย มีแต่คนเอาน้ำแดงมาถวาย ถ้ามีคนเอามาถวายอย่างอื่นก็คงจะดี
เฮ้ยเธอศาลพี่น้องที่เราบอกอ่ะเขากำลังบนกันอยู่เลย เราไปบนกันบ้างไหม
อืมดีเลย แล้วเราจะเอาอะไรไปบนนะ
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อ เรามีกับข้าวที่แม่ทำมาให้อ่ะเอาไปบนได้ปะ สวัสดีค่ะท่านทั้งสอง วันนี้หนูนำกับข้าวที่แม่ทำมาให้ทานตอนกลางวันมาถวายค่ะ ถ้าการสอบครั้งนี้ของหนูผ่าน หนูจะนำมาถวายอีกเยอะๆเลยนะคะ สาธุ
เฮ้ย อ่านใจได้ปะเนี่ย เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้เอง
อ่านจงอ่านใจเลยน้องลิน งั้นเรามาชิมกันเถอะ อร่อยไหม
อร่อยมากพี่ราม หนูอยากกินอีกอ่ะ เรารัดคิวให้สองคนนี้เลยดีไหม
ดีสิงั้นเอาเลย
พวกเรามาตามคำขอของเจ้าแหละ รัดคิวให้แล้ว
เฮ้ยดูอะไรหรอผลสอบออกแล้วอ่ะจริงเหรอ ฮะ มุก เธอผ่านมีแพลวเธอก็ผ่าน เฮ้ยผ่านแล้ว แพลวแพลว เป็นไรหรอ คือเราไม่คิดว่าสองพี่น้องจะช่วยเราได้จริงๆ เห็นไหมเราบอกแล้วให้อย่าลืมแก้บนนะ
หนูนำทอดมันมาแก้บนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หนูสอบผ่านนะคะ สาธุ
โอ้ยน้องวินโคตรเยอะเลยใช่ปะ
รอบนี้มีเยอะจริงๆด้วย แล้วอิ่มไปเลย3 วันแน่เลยพี่ราม
ใช่เลย
มาบ่อยๆนะ